สวัสดีค่ะน้องเบส วันนี้ลงสตอรี่ เป็นวันของละคร กำลังแต่งหน้าที่จะถ่ายละครอยู่ และลุคล่าสุดที่กำลังแต่งหน้าอยู่ ถ้ามองดีๆคิดว่า แม่หมอมาดูดวงเลยนะคะ แต่ก็ดูสวยคมน่ารักดีนะคะ แม่นายน้อย เห็นแบบนี้ก็อยากดูละครเรื่อง รักคุณเท่าช้างแล้วจ้า